คำถามข้อนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับสำนวนไทย สำนวนนี้มีอยู่ว่าสู้ยิบตาเออสู้ยิบตา
พี่เคยได้ยินปะ
รู้จักสำนวนนี้ไหมครับสู้ยิบตาเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยอ่าถ้าให้เดาคิดว่าสู้ยิบตาแปลว่าอะไรครับ
แบบสู้ขาดใจครับ
สู้ขาดใจเลยสู้ยิบตาคือสู้ขาดใจแล้วขาดใจนี่มันคือยิบตายังไงครับ
โอ้โห
ยิบตาที่มีพี่คัตโตะร้องเพลงไหมครับ
ครับ สู้แบบสู้แบบ
อันนั้นลิบตานะครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วทีมกอไก่เคยได้ยินสำนวนที่ว่าสู้ยิบตาไหมครับ
เคยครับ
เคยนะครับเคยได้ยินด้วยสู้ยิบตาแปลว่าอะไรครับ
หมายถึงว่าสู้สู้สู้จนจนไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วครับ
สู้จนไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วนะครับเหมือนกับที่เราแข่งกันนะครับทั้งสองทีมสู้กันยิบตาเลยทีเดียวนะครับแต่คำถามเราไม่ได้ถามเรื่องความหมายครับแต่คำถามเราถามว่า สำนวนที่ว่าสู้ยิบตามีที่มาจากอะไรครับ
ระหว่างกีฬามวยโบราณ
หรือ
หรือกีฬาชนไก่ครับ
สิบห้าวินาทีจับเวลา เอาแล้ว สู้ยิบตานะครับเอ๊ะจะมวยโบราณหรือว่าชนไก่ ย้ำนะครับมาจากกีฬาอะไร
สาม สอง หนึ่งหมดเวลาแล้วครับ
อ่า จากกีฬาอะไรนะครับกีฬามวยโบราณหรือกีฬาชนไก่นะครับ
ชนไก่ไก่มันสู้จน
อ่าอ่าจะตอบว่า ต้องตอบแล้วครับ เอาอะไรเออกีฬาอะไรตอบว่า
กีฬามวยโบราณครับ
กีฬามวยโบราณนะครับตอบมาแล้วว่าข้อหนึ่งกีฬามวยโบราณทำไมถึงเลือกตอบกีฬามวยโบราณครับ
เพราะกีฬาชนไก่สู้ยิบตายเราไม่ได้สู้ครับไก่มันสู้
อ๋อไก่มันสู้เออชนไก่เนี่ยไก่มันสู้
แต่แต่ว่าไก่มันสู้จนขาดใจครับ
แต่ว่าไก่มันสู้จนขาดใจอ้าว
อ่ะพี่โอ
แล้วกีฬามวยโบราณเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับคำว่ายิบตายังไงครับ
สู้มวยว่าแบบแบบก็ เช่นต่อยเอาเงินรางวัลอย่างเงี้ยครับ
ครับต่อยเงินจะมาสู้ขาดใจเลยเพื่อให้ได้เงินรางวัลมานะครับมั่นใจไหมครับข้อนี้
เรียกว่า ห้าสิบห้าสิบครับ
อ๋อห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบ ห้าสิบ
เรียกว่าไม่ใช่เหรอพี่
แล้วฝั่งกอไก่แล้วครับ ถ้ามีสิทธิ์ตอบจะตอบอะไรระหว่างมวยโบราณหรือกีฬาชนไก่ครับ
ข้อสองครับ
ข้อสองกีฬาชนไก่ทำไมถึงจะตอบกีฬาชนไก่ครับ
เป็นเป็นเพราะว่าหนูหนูเคยอ่านเจอเขาบอกว่าไก่ไก่เนี่ยมันชนกันแล้วทีนี้มันมันไปจิกมันไปจิกตากันจนต้องเย็บตา
อ๋อคือไก่ชนกันปั๊บจิกตาแล้วก็เย็บตาอ๋อแล้วเย็บเนี่ยก็กลายมาเป็นยิบ
ครับ
คือมาจากสู้เย็บตา ตอบมาแล้วว่าข้อหนึ่งกีฬามวยโบราณข้อนี้เป็นคำตอบที่เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ด
เด็ด เด็ด เด็ด
เด็ดหรือไม่เด็ด
เด็ดเด็ดเด็ด
เด็ดหรือไม่เด็ด
เด็ดเด็ด
และคำตอบนี้ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ไม่เด็ดค่ะ
ไม่เด็ดนะครับ โอ้โห เหนียวจริงๆเหนียวจริงๆมาจากกีฬาชนไก่นะครับเมื่อสักครู่นี้น้องเบสอธิบายมาว่าเคยอ่านหนังสือบอกว่ามาจากไก่ชนชนกันจิกตากันจนตาแตกถูกต้องเลยนะครับเลยเป็นที่มาของสำนวนงงเป็นไก่ตาแตกเพราะว่าไก่เนี่ยพอโดนจิกตาปั๊บจะเดินงงๆแล้วแล้วทีนี้พอไก่ตาแตกปั๊บก็ต้องเย็บตาแล้วคำว่าเย็บนะครับเพี้ยนมาเป็นคำว่ายิบในปัจจุบันนี้นั่นเองอย่างที่น้องเบสอธิบายไปไปเลยปรบมือให้น้องเบสเลยครับ
เข้าแผนนะตอนนี้เข้า
โอ้